โอ้หนักเลยเด่น
เขานี่หนักที่สุด เพราะบ้านเฮามีเขาสีอยู่นะ มันมีปลากระป๋องมาม่าอิหยังจังซี่
ใช่ตัวไหนของ
คัตเตอร์ผู้เดียว เอารูปเรียบร้อย <laughs> ตัวรัฐมนตรีสาธารณสุขเองเขาเพิ่นก็พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุด แต่ว่าถ้ามื้อใดเฮาสามารถฉีดวัคซีนได้ครบเบิด ทุกคนอาชีพได้คือเก่า บ้านเมืองบ่ไปเป็นแต่เฮาพี่น้องเบิ่งว่าตอนนี้สหรัฐแน่บ่ถูกใจแน่ ก็มีคนหลายคนว่าวัคซีนนั่นดีส่วนหนึ่งหนึ่งได้ล้านหนึ่งในนั่นเพราะงั้น มันก็มีแน่แหละบางทีราคาเพราะงั้นสิ่งที่ดีๆก็ต้องดีไปเฮาได้นายกคนใหม่ขอฝากท่านประธานอสมกับทีมงานทุกคนนะครับ ที่เป็นของรัฐบาลที่เฮาดูแลอยู่เนี่ยก็บอกได้เลยพี่น้องก็เห็นว่ามื้อเนี่ยเกิดความแตกต่างบ่เกิดความแตกต่างอะถนนหนทางหยังต่างๆคุณพี่น้องทุกคน ก็ฝากลูกเพื่อนที่เป็นเลขานายผู้ให้ดีที่สุดพอถึงมื้อนึงนายกเนี่ยเป็นได้แค่2สมัยบ่ฮู้แม่นบ่ล่ะครับแกก็คงบ่ฮู้แล้วบ่ได้ตั้งใจเพราะงั้นมื้อนี้ก็ งานประธานอสมแล้วก็ขอบคุณทีมงานพวกท่านทุกคนแหละครับ
เทศบาลห้วยโพธิ์ท่านสุนทรเจริญพันธ์เจเกียรติมาให้กำลังแจ้งใจ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆอสมทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อบจก็ เป็นห่วงเป็นใย10 ชุดนะครับ แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งมอบให้กับท่าน
แล้วก็มาให้กำลังใจแล้วก็มามอบถุงยังชีพครับผม
คุณครับ ในหมู่บ้านเนี่ย200 กว่าหมู่บ้าน200 กว่าครอบครัวเนี่ย วันนี้เราต้องช่วยกันนะครับ คือเราจะตั้งข้อรังเกียจ กันไม่ได้เพราะทุกคนไม่อยากเป็นแต่เมื่อเป็นแล้ว วันนี้สังคมไม่ว่าจะผู้นำนายกผู้ใหญ่บ้านกำนันและทุกคนที่ร่วมอยู่พ่อค้าแม่ค้าในเมื่อหมู่บ้านต้องปิด เรามีอะไรที่จะพอช่วยกันได้ต้องมาช่วยกัน สังคมไทยวันนี้ถามว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำคือช่วยกัน ต่อต้านโควิดช่วยกันไปฉีดวัคซีน ช่วยกันไปฉีดวัคซีนให้ครบแล้วก็วันหนึ่งเราจะได้ถอด แมสออกแล้วเราจะได้ประกอบอาชีพ ตามความควรที่จะมีได้ ผมจึงบอกขอกล่าวว่าขอชมเชย ท่านนายอำเภอท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกเทศมนตรีพร้อมทั้งท่านสทแล้วก็คณะพร้อมทั้งชาวบ้านทุกคนของหมู่บ้านเหล่าสูงทั้งอสมด้วย วันนี้คุณเป็นนักรบแนวหน้าที่จะต้องช่วยชาวบ้าน วันนี้เรามาร่วมมือกันช่วยชาวบ้านเราวันนี้เกิดกับบ้านเราเป็นจุดหนึ่งที่จะต้องทำคน29คนที่ตรวจเจอเมื่อวานนี้27วันนี้เป็น29เราจะทำไงให้เขาหาย เขาไม่ใช่คนที่น่ารังเกียจแต่ว่าวันหนึ่งเราต้องแยกเขาออกจากส่วนที่เป็นกับไม่เป็นแล้วก็ตรวจทุกคน วันนี้เมืองไทยมันถึงเวลาแล้วล่ะครับ วันนี้เราจะต้องทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับเพราะงั้นผมให้กำลังใจของ ผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ ชาวบ้านเหล่าสูงแล้วชาวบ้านของคนไทยทั่วประเทศเราต้องช่วยกันทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เมืองไทยกลับมาเป็น ภาวะเก่าโดยเร็วภาวะที่สมบูรณ์โดยเร็วขอบคุณครับ
ตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นครับ สถานการณ์ก็เมื่อวานนี้ก็มีผลตรวจออกมาเป็นศูนย์ครับ ATK เป็นศูนย์ แต่สำหรับ อาทิตย์แรกๆก็น่าตกใจครับ น่าตกใจพอสมควรคือมันมีคลัสเตอร์มาจากกาฬสินธุ์ คนที่นำเชื้อโรคมาจากพื้นที่เสี่ยงก็ไม่บอก ทางทีมงานอสม.ให้เข้าไปคัดกรอง พอออกมาแล้วเขาก็ ไปทำกิจกรรมหลายๆอย่าง นั่นก็ได้แพร่เชื้อออกไปที่น่าตกใจพอสมควร แต่เดี๋ยวนี้ก็เข้าสู่ภาวะปกติ ก็วันนี้ก็มีผลตรวจจะออกมาประมาณ สัก 10:30ครับ ก็จะรู้ผลอีกพวกที่ไปตรวจข้างหลัง ว่าจะเป็นศูนย์หรือจะบวกครับ ผู้กักตัวประมาณ 30 คนครับ มีอยู่ 13 ครอบครัวครับผู้ที่กักตัว เขาก็ให้ความร่วมมือดีครับผู้ที่กักตัวก็ให้ความร่วมมือดีพวกผมก็ไปแนะนำว่า บ้านที่กักตัว ก็ให้แยกที่อยู่ แยกห้องนอนไม่ให้กินข้าวร่วมกัน วันหนึ่งก็2 วัน 3 วันก็จะไปพ่นยาฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่ง คือทาง ผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านและคณะกรรมการทุกคนมี นโยบาย ทาง ผู้ว่าหรือทางนายอำเภอมีคำสั่งออกมาให้ปิดกักกันและไม่ให้คนเข้าออกในหมู่บ้านครับเพื่อเป็นการหยุดเชื้อครับ